ก่อนเกมแดงเดือดจะเริ่มขึ้นเนี่ยหลาย ๆ เสียงน่าจะเทใจไปให้ทางหงแดงลิเวอร์พูลที่ผลงานตอนนี้กำลังมาแรงแซงทางโค้งเหลือเกินในช่วงเวลานี้นะครับไม่ว่าจะเป็นขุมกำลังที่ล้นเหลือใครแทนใครก็ได้เรียกได้ว่าเป็นต่อร้อนแรงแบบฉุดไม่อยู่ขนาดว่าเกือบหลับแต่ยังกลับมาได้หลายแมตช์ส่วนทางแมนยูที่ตอนนี้ครับผมบอกตรงๆนะวิกฤตชิบหายผลงานเกมลีกก็ย่ำแย่ตกรอบ UCL ชนิดที่ไม่ไปเล่นยูโรปาลีกด้วยเชื่อว่าแดงเดือดครั้งนี้สาวกปีศาจแดงหลายคนถอดใจใส่ปี๊บแต่ก็อย่างว่าแหละครับฟุตบอลแม่งลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้แม้ว่าลิเวอร์พูลจะเหนือกว่าทุกกระบวนท่าครับดังนั้นวันนี้ขอบสนามของเราจะพาทุกคนไปวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของลิเวอร์พูลที่มีภาษีดีกว่าในเวลานี้ว่ามีสิ่งไหนห้ามประมาทในเกมแดงเดือดวันนี้เราคัดมา4ประเด็นหลักที่น่าจับตามองถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาเลยครับเชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง มากันที่หัวข้อแรกครับหงแดงในตอนนี้เรียกได้ว่ามีขุมกำลังที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยครับดูจากผลงาน 5 นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครเลยและเก็บแต้มไปมากมายถึง 13 แต้มเสมอเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับคือเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้ว่าลิเวอร์พูลครับจะมีแข้งบาดเจ็บอยู่ทั้งหมด 6 รายครับแต่ทว่าทางหงแดงเองก็มีผู้เล่นที่สามารถทดแทนกันได้และเดี๋ยวผมเนี่ยขออธิบายแบบรวดรัดของอาการบาดเจ็บและของนักเตะแต่ละคนเลยนะครับว่าใครเจ็บและใครแทนใครกันได้มากันที่คนแรกกับแนวรับสุดแกร่งอย่างโจเอลมาติปครับเจ้าตัวบาดเจ็บ ACL ในเกมที่หงแดงตบฟูแล่มไป 4-3 ซึ่งซีซั่นนี้คงจะมาลงเล่นไม่ได้แล้วครับหลังจากพี่แกรับการผ่าตัดเรียบร้อยแต่ถึงแบบนั้นครับทางหงแดงก็ยังมีอิบราฮิมาโกนาเต้ที่สามารถทดแทนได้ครับและโกนาเต้ซีซั่นนี้ครับลงเล่นไปทั้งหมด 10 นัดมีผลงานยอดเยี่ยมชนะการดวลกลางอากาศ 35 ครั้งสกัดกั้นคู่แข่ง 33 ครั้งและยิ่งไปกว่านั้นเขาบล็อกลูกยิงไปทั้งหมด 12 ครั้งครับหากคล็อปอยากเลือก drop โกนาเต้หรือมีอาการบาดเจ็บนะครับผมลิเวอร์พูลก็ยังมีโจโกเมสกับจาเรลควอนซ่าให้เลือกใช้บริการอีกนะเนี่ยโอ้โหฟูๆกันไปเลยต่อมาครับตำแหน่งแดนกลางอเลซิกแมลิสเตอร์บาดเจ็บหัวเข่าจากนัดที่บุกชนะเชฟยู 2-0 ตอนแรกเนี่ยหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าอาการเนี่ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงแต่กลับกลายเป็นว่าอาการครับหนักกว่าที่คิดไว้มีใช้ไม้ค้ำในการช่วยเดินด้วยครับล่าสุดทำให้ต้องพักประมาณ 2 อาทิตย์กว่าจะหายกลับมาก็ 23 ธันวาคมและก็ต้องลุ้นด้วยครับว่าจะมีลงชื่อเจอกับอาร์เซนอลหรือเปล่าในความเป็นห่วงมันก็ยังมีความเบาใจอยู่บ้างครับเพราะว่าอย่างน้อยลิเวอร์พูลยังมีวาตารุเอนโดครับมิดฟิลด์เบอร์ 6 ขนาดแท้ที่พร้อมอาสาจะรับช่วงต่อต่อให้ผลงานก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากแต่การพัฒนาการปรับตัวให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยผมถือว่าดูดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ 11 นัดในพรีเมียร์ลีกครับพี่แกยิงไป 1 ประตูซึ่งเป็นประตูสำคัญในวัน comeback ชนะฟูแล่ม 4-3 แม้วันนั้นครับจะได้ลงสนามไม่เยอะเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นสำรองแต่ถ้าว่าเอนโดนะครับผมมีสถิติชนะลูกกลางอากาศ 17 ครั้งสกัดบอล 38 ครั้งถือว่าผลงานไม่ธรรมดาชัยยามิชัยและถ้าน้องคนนี้ได้รับโอกาสวันแดงเดือดก็จะเป็นบทพิสูจน์ของตัวเองอีกรอบหนึ่งแน่นอนครับคือเอาง่ายๆว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีตัวเจ็บเยอะนะครับไม่แพ้กับแมนยูเลยเพราะนอกจากมาติบแม็กกาแล้วเนี่ยยังมีตีอาโกอาคันทาร่าแอนดูโรเบอร์สันสเตฟานไบเซติดดิโก้โชตาก็เจ็บพร้อมกันทั่วหน้าหมดนะครับแต่ถ้าว่าความเสียหายเหล่านั้นเนี่ยถูกแทนที่ด้วย squad depth ที่ยอดเยี่ยมครับตรงกลางเนี่ยพวกเขาได้โดมินิกโซบอสไลกับไรอันกับเฟรนแบกเข้ามาทำให้มิติ gegenpressing เนี่ย <laughs> ไม่มีหายไปเลยหรือว่าแบ็กซ้ายครับก็พอจะเบาใจได้เพราะว่าคล็อปยังมีคอสตาซิมิการ์คอยช่วยไว้อีกแรงครับแต่ก็นั่นแหละครับเรื่องอาการบาดเจ็บไม่เคยเป็นโชคดีแต่สำหรับลิเวอร์พูลมันดีพอที่มีนักเตะมาลงทดแทนกันได้นี่แหละครับประเด็นที่2ครับผลงานที่แอนฟิลด์ต้องบอกเลยว่าการเล่นที่แอนฟิลด์สนามเหย้าของเขาเองนะครับนี่เป็นจุดเด่นจุดแข็งที่ทำให้ลิเวอร์พูลก้าวขึ้นมาเป็นจ่าฝูงในปัจจุบันครับเพราะว่าตอนนี้ครับผมแอนฟิลด์แม่งเป็นนรกทีมเยือนของแท้ต่างกับโอลด์แทฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาจริงๆครับทั้งบรรยากาศอันเร่าร้อนภายในสนามเสียงเชียร์กระกึกก้องจากแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนมันเป็นการปลุกพลังแฝงปลุกความมั่นใจให้กับแข้งเครื่องจากสีแดงทุกคนที่ลงสนามกุนซือดังอย่างโชเซ่มูรินโญ่กุนซือโรม่าในปัจจุบันนะครับหรือแม้กระทั่งเป๊ปกวาร์ดิโอลากุนซือเรือใบสีฟ้าเคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเลยครับว่าการมาเยือนแอนฟิลด์เหมือนเป็นฝันร้ายอย่างแท้จริงผลงานที่แอนฟิลด์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้ครับลิเวอร์พูลชนะรวดไม่มีสะดุดเสมอแม่งไม่มีหกล้มพ่ายแพ้ใครมาเยือนก็ขี้แตกกันไปทั้งนั้นและสำหรับนับแดงเดือดอย่างเดียวนะครับเวอร์ชั่นที่แอนฟิลด์เนี่ย5นัดหลังสุดครับก็เป็นลิเวอร์พูลครับชนะไป4หลุดเสมอเพียง1ซึ่งแน่นอนล่ะครับนัดล่าสุดหงแดงก็ฝากรอยแค้นที่พวกเราทุกคนต้องจำไว้จนวันตายคือโดนไป 7-0 ครับแต่แม้ว่าการเล่นในแอนฟิลด์จะมีสถิติชนะที่มากมายแต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้เลยครับเพราะว่าชัยชนะของหงแดงในซีซั่นนี้เรียกได้ว่าลุ้นกันเยี่ยวเหนียวแทบทุกนัดนะยกตัวอย่างในเกมที่เจอกับฟูลแลมเมื่อไม่นานมานี้ครับลิเวอร์พูลเป็นต่อทุกอย่างก่อนเกมเนี่ยไม่มีมุมไหนเลยครับที่วันนั้นคนจะมองว่าฟูลแลมจะบุกมาเอาชนะลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปได้แต่วันนั้นครับหงแดงเกือบพังพินาศเพราะบุกมาโดนแซงนำในช่วง10นาทีสุดท้ายของเกมยังดีครับที่มีที่เอนโดกับอเล็กซานเดอร์อาร์โนมายิงช่วยชีวิตไว้ให้ทีมเก็บ3แต้มได้แบบพลิกนรกจริงๆในค่ำคืนนั้นดังนั้นถ้าหากเราจะหาจุดอ่อนกับการเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ก็คงจะเป็นรูปแบบเกมที่อาจจะเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดได้ครับมันไม่ได้การันตีนะครับว่าลิเวอร์พูลจะชนะแบบสบายตีในทุกๆเกมเนื่องจากว่าหงแดงเองก็มีจุดอ่อนในเรื่องเกมรับและก็พร้อมเสียประตูทุกเวลาประเด็นการมีฟานไดครับตอนนี้ต้องบอกว่าฟานไดกลับสู่ร่างทองการ์ดทองพรามทองอีกครั้งหนึ่งมีสถิติเขียนไว้ว่าซีซั่นนี้ยังไม่มีใครสามารถเลี้ยงผ่านฟานไดได้เลยครับและพี่แกยังมากับสถิติชนะการดวลกลางอากาศ77 ครั้งการสกัดกั้นคู่แข่ง 57 ครั้ง สามารถบล็อกลูกยิงทั้งหมด 28 ครั้ง ดังนั้นเนี่ยการมีฟานไดอยู่ในกองหลังของลิเวอร์พูลเนี่ยครับผมมันอุ่นใจได้แน่นอนครับ แต่ทว่าครับฟานไดเนี่ยแม้จะมีสถิติผลงานที่โหดดุดันมากขนาดไหน แต่ทว่าหงแดงเองก็ถือว่าเป็นทีมที่เสียประตูง่าย โดนยิงเกือบทุกนัดครับ 16 เกมที่ผ่านมาเสียไป 15 ประตู หากเรามาวิเคราะห์จากตัวเลขแล้วแบบไม่คิดอะไรเนี่ยมันเหมือนว่าจะเสียประตูทุกนัดเลย นับว่าเป็นตัวเลขที่เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยแม้ว่าฟานไดครับจะมีสถิติไม่ถูกเลี้ยงผ่านก็จริงครับ แต่ในช่วงหลังๆ พี่แกก็มีสไตล์เกียร์อาครับถอยเยอะรวมไปถึงน้องๆในทีมหลายๆครั้งครับก็พลาดกันง่ายทั้งการประกบตัวการทิ้งตำแหน่งดังนั้นเนี่ยการมีฟานไดก็ไม่ได้การันตีครับว่าลิเวอร์พูลจะเก็บคลีนชีทแต่อย่างน้อยๆเนี่ยแดงเดือดหนนี้ครับก็มีแค่พี่เบิ้มอยู่ทุกอย่างอุ่นใจแน่เชื่อผมดิเรื่องต่อมาการทำประตูหรือการจบสกอร์ครับซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ทำประตูได้เป็นอันดับ 2 ในลีกครับแม่งยิงไปแล้ว 36 ประตู ตามมาด้วยเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ครับ 38 ประตู เป็นอันดับที่ 1 ของลีกครับจุดเด่นของหงแดงคือไม่ได้ฝากผีฝากไข้ไว้กับใครสักคนหนึ่งครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะมาในสไตล์กระจายกันยิงซะมากกว่าครับหากส่องไปเรื่องของผู้ทำประตูเนี่ยดูฮะซาร่า 11 ประตูโชต้า 4 ประตูนูนเยส 4 ประตูดีอาร์ต 3 ประตูโคดี้กักโป 2 ประตู ส่วนการเข้าทำครับของลิเวอร์พูลก็มีค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการครอสบอลมาจากด้านข้าง ซึ่งนี่ฮะเป็น signature สำคัญมานานนม การยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษที่เป็นมิติใหม่เข้ามา หรือว่าจะเป็นทีเด็ดจากการ switching เปลี่ยนจากรับเป็นรุกก็ทำประตูไม้เห็นแบบนัดต่อนัดครับ ไม่เพียงแค่แดนหน้าครับ แดนกลางของหงแดงเองก็สามารถที่จะทำประตูได้ ไม่ว่าจะเป็นโซบอสไลแม็กอลิสเตอร์ที่แม่งมีทีเด็ดคือการส่องไกลหน้ากรอบเขตโทษ หรือว่าจะเป็นน้องเทรนต์ครับที่พอขยับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์เนี่ยโอ้โหก็ยิงประตูถล่มทลายเลยมึงเอ้ยแต่ในเมื่อมันมีข้อดีแล้วครับ มันก็ต้องมีข้อเสียเป็นของคู่กันครับสิ่งนั้นแหละครับคือการที่ลิเวอร์พูลใช้โอกาสเปลืองครับขอยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือดาร์วินนูนเยสครับแต่ละเกมเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยไม่ใช่ไม่มีโอกาสยิงนะครับเจ้าตัวมีโอกาสเยอะมากครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือยิงทิ้งยิงขว้างแม่งเป็นประตูไม่ได้เลย ส่วนใหญ่หลุดเดี่ยวบ้างจอจอบ้างหมูหกจนเคยชินไปหมด ซึ่งว่าหากยังไม่เฉียบคมแบบนี้บางทีในเกมที่ตื้อตันครับที่ซัดเพียงแค่ประตูเดียวก็ชี้ชะตาได้เลย อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของลิเวอร์พูลได้เลยครับโดยเฉพาะเกมแดงเดือดในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นครับต่อให้ลิเวอร์พูลจะเหนือกว่าแมนยูมากเพียงใดแต่ทว่าฟุตบอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้ ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นได้หมดงั้นเดี๋ยวเรารอมาดูผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นกันครับ ว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคาด หรือพลิกนรกแบบที่เราคาดเดากันไม่ได้ไปเลย แต่กูว่า 70 ซ้ำรอยมึงเชื่อกูไหม
เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง